เรื่องราวของมันไม่ได้เริ่มในคลับที่อึกทึก แต่เริ่มขึ้นในความเงียบของห้องทดลองที่บริษัทยายักษ์ใหญ่อย่างเมิร์ก นักเคมีอันตอนคอลเลจไม่ได้ตั้งใจจะสร้างมันขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงสารประกอบขั้นกลางที่ถูกบันทึกไว้ และถูกลืมไป สิทธิบัตรถูกจดทะเบียน แต่ไม่มีใครรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของมัน รหัสเคมีนี้จึงหลับไหล รอวันที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ทศวรรษต่อมากองทัพสหรัฐได้ปลุกมันขึ้นมา พวกเขากำลังมองหายาพูดความจริง พวกเขาเชื่อว่า MDMA จะสามารถทำลายกำแพงทางจิตใจทำให้การสอบสวนง่ายขึ้น แต่มันกลับทำงานต่างออกไป ผลลัพธ์คือความผูกพันทางอารมณ์ที่คาดเดาไม่ได้สำหรับกองทัพมันคือความล้มเหลว โครงการจึงถูกพับเก็บไปอีกครั้ง จนกระทั่งชายผู้นี้อเล็กซานเดอร์ชูกิน ได้สังเคราะห์มันขึ้นมาใหม่ และตัดสินใจทดลองกับตัวเอง เขาไม่ได้รู้สึกเมา แต่กลับรู้สึกถึงการเปิดใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความสามารถในการเผชิญหน้ากับความทรงจำที่เจ็บปวด เขาเห็นศักยภาพของมันในฐานะเครื่องมือช่วยในการบำบัดจิตใจ และได้แนะนำมันให้กับวงการจิตแพทย์อย่างเงียบๆ แต่ความลับไม่มีในโลก จากห้องบำบัด มันได้รั่วไหลออกมาสู่โลกภายนอก มันถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า Ecstasy เปลี่ยนสถานะจากยาบำบัด สู่ยาเพื่อความบันเทิง มันกลายเป็นเชื้อเพลิงให้กับวัฒนธรรมเรฟทั่วโลก สัญลักษณ์ของความรัก ความสามัคคี และการเต้นรำจนถึงเช้า แต่ความสุขสังเคราะห์นั้น มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า neurotoxicity การทำลายเซลล์ประสาทที่อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลในระยะยาว ด้านมืดของมันเริ่มปรากฏเด่นชัดขึ้น เรื่องราวโศกนาฏกรรมกลายเป็นหัวข้อข่าว น่าแปลกที่วันนี้ วงจรได้หมุนกลับมาอีกครั้ง มันกำลังถูกวิจัยเพื่อใช้ทางการแพทย์อีกครั้ง ภายใต้การควบคุมที่เข้มงวด จากยารักษาโรค สู่ยาในปาร์ตี้ และอาจจะกลับมาเป็นยารักษาโรคอีกครั้ง เรื่องราวของมันคือ บทพิสูจน์ว่า สารเคมีหนึ่งตัว สามารถเป็นได้ทั้งยาพิษ และยาชูกำลัง ขึ้นอยู่กับว่า ใครเป็นคนใช้มัน